การคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่น ประจำปี 2566 ประเภทรางวัล หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุข ดีเด่นระดับจังหวัด
ครับผม นายสุจิต กันทกาศ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2บ้านทาสบเมยตำบลทาขุมเงินอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนครับ
การดำเนินการตามเกณฑ์ตัวชี้วัด หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุขระดับจังหวัด 1. การส่งเสริมให้ประชาชนในหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติจนเป็นวิถี โดยเริ่มต้นที่ครัวเรือน และต้องปรากฏผลเป็นที่ประจักษ์ชัดเจน สร้างความมั่นคงทางอาหาร บ้านทาสบเมย มีครัวเรือนจำนวน 331 ครัวเรือน มีการปลูกพืชผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารทุกครัวเรือน ไม่น้อยกว่า 10 ชนิด โดยปลูกตามพื้นที่ว่างบริเวณภายในบ้าน ตามขอบรั้ว เพื่อใช้ในการประกอบอาหาร เป็นแหล่งอาหารที่ปลอดภัยไร้สารพิษ มีวิถีชีวิตที่เรียบง่าย ตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการเลี้ยงสัตว์เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร บ้านทาสบเมย มีชาวบ้านในชุมชนที่แปรรูปผลผลิตพืชผักสวนครัวที่เหลือจากการทำอาหาร เช่น การแปรรูปจากกล้วย การทำข้าวแตน เป็นต้น บ้านทาสบเมย มีการบริหารจัดการขยะทุกครัวเรือน ซึ่งแต่ละครัวเรือนได้มีการคัดแยกขยะของตนเอง มีการจัดสุขลักษณะในบ้าน มีการดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติที่เป็นอัตลักษณ์ท้องถิ่น ชุมชน และสิ่งแวดล้อม โดยมีกฎกติกา มีการปลูกป่าในพื้นที่สาธารณะ มีกิจกรรมป้องกันหมอกควันไฟป่า 3. สร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม มีการอนุรักษ์ สืบสานประเพณีทางศาสนาและวัฒนธรรม เช่น การทำบุญตักบาตรในวันปีใหม่ วันเข้าพรรษา วันออกพรรษา และรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ บ้านทาสบเมย เป็นหมู่บ้านที่มีวิถีชีวิตตามแบบชนบท มีการรวมกลุ่มที่มีลักษณะเป็นเครือญาติ มีความเอื้ออาทร พึ่งพาช่วยเหลือกัน ในการร่วมกิจกรรมสาธารณประโยชน์ของชุมชน มีผู้นำ กลุ่มองค์กรต่างๆในชุมชนที่มีความเข้มแข็ง เสียสละ รับผิดชอบ และมีความตั้งใจในการพัฒนาหมู่บ้าน มีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการอบรมให้ความรู้แก่คนในชุมชน ให้รู้จักการรักษาสุขภาพ ทั้งทางร่างกายและจิตใจของคนในชุมชนทุกคน มีการจัดกิจกรรม อสม.บริการตรวจสุขภาพผู้สูงวัย และบุคคลทั่วไปทุกๆต้นเดือน ส่งเสริมให้ผู้สูงวัยออกกำลังกายอย่างถูกวิธี 2. มีกระบวนการบริหารจัดการชุมชนที่เข้มแข็งและพึ่งตนเองได้ บ้านทาสบเมยได้ขับเคลื่อนการบริหารจัดการชุมชน ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเต็มศักยภาพ โดยใช้กลไกคณะกรรมการหมู่บ้าน ในการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อย บูรณาการกับกลุ่มองค์กรแกนหลัก ที่สนับสนุนการทำงานด้านการป้องกันยาเสพติด คอยสอดส่องดูแลบุคคลจากภายนอก และป้องกันลูกหลานในชุมชน ให้ห่างไกลจากยาเสพติด มีการใช้ข้อมูลชุมชน เพื่อการบริหารจัดการและพัฒนาชุมชน เช่น ข้อมูลจปท.ข้อมูลกชช2ค มาใช้ในการวางแผนพัฒนาหมู่บ้าน บ้านทาสบเมย มีการจัดทำแผนพัฒนาชุมชน เริ่มต้นด้วยการนำตัวแทนหมู่บ้าน ผู้นำหมู่บ้าน หน่วยงานภาคี ร่วมกันกำหนดในระดับอำเภอและตำบล โดยดำเนินการจัดทำแผนชุมชนในระดับหมู่บ้าน ให้คนในชุมชนเสนอโครงการ เพื่อบรรจุในแผนชุมชน และจำแนกประเภทโครงการ 3. มีระบบเศรษฐกิจชุมชนที่เข้มแข็ง บ้านทาสบเมย มีการส่งเสริมอาชีพ เพื่อยกระดับรายได้ครัวเรือน สู่การรวมกลุ่มเพื่อประกอบอาชีพ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ มีการจัดสวัสดิการจากกลุ่มองค์กรกองทุนต่างๆในชุมชน 4. มีผลการประเมินหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบของกรมการพัฒนาชุมชน จากการเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ปีพ.ศ. 2566 บ้านทาสบเมย ได้ดำเนินการตามกระบวนการการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้มีผลการประเมินความสุขมวลรวม ในระดับคะแนน 89.35 อยู่ในระดับอยู่เย็นเป็นสุข
สวัสดีครับ ผมนายพิทักษ์เกษระครัวเรือนต้นแบบโคกหนองนาโมเดลครับ จากการที่ได้รับงบประมาณตามโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ผมมีความภาคภูมิใจที่เป็นครัวเรือนต้นแบบโคกหนองนาโมเดล และมีส่วนทำให้บ้านทาสบเมย มีความยั่งยืนโดยการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้จนเป็นวิถีชีวิตของบ้านทาสบเมย
5. กิจกรรมริเริ่มสร้างสรรค์ หรือเป็นนวัตกรรมในการพัฒนาหมู่บ้าน กิจกรรมการขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็ง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปี 2566 โดยสอชต.ทาขุมเงิน ร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแม่ทา ในการมีส่วนร่วมกับ 7 ภาคีเครือข่ายการพัฒนา กิจกรรมระยะที่ 1 คือการสร้างความมั่นคงทางอาหาร ทั้งในระดับครัวเรือนที่ส่งผลให้มีการปลูกผักสวนครัวในแต่ละบ้าน ตามโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง และขยายผลสู่ศาสนสถาน ณ คลังอาหารชุมชนวัดทาสบเมย และเป็นคลังอาหารชุมชนที่มีตัวแทนจากทุกหมู่บ้านมีส่วนร่วม และขยายผลในระยะที่ 2 ตามโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกัน
หลังจากการได้รับงบประมาณพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้บ้านทาสบเมยเป็นบ้านที่มีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง